มาป้ายยากระเป๋า Kipling ใบใหม่ที่หอมมีกันค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Eleni นะคะไซส์ M บอกว่าถูกใจคนเป็นไมเกรนแล้วก็เวลาสะพายกระเป๋าใบไหนแล้วมันหนักไหล่ตัวนี้ไม่เป็นเลยด้วยไซส์ M นะคะ ใส่ของได้เยอะแล้วก็มีช่องซิปข้างในทำให้เก็บของในชีวิตประจำวันได้ดีเลยค่ะกระเป๋าเครื่องสำอางใบใหญ่พัดลมพกพาหวีน้ำหอม ใส่ของได้หมดแถมยังมีพื้นที่เหลืออีกด้วย แต่ความเก๋ของเขาอยู่ที่สายค่ะ สามารถรูดปรับระดับได้ค่ะ จะเป็น crossbody ขึ้นไหล่หรือว่าคล้องแขนทำได้หมดเลย แล้วที่สำคัญนะคะ ดีไซน์แบบนี้จะลุคไหนก็เอาอยู่ ตั้งแต่ต้นคลิปหอมเปลี่ยนมาแล้วทั้งหมด สาม ลุคนะคะทำให้รู้เลยค่ะว่าจะลุคไหนกระเป๋าตัวนี้เขาก็เอาอยู่ และถึงเขาจะจุของขนาดไหนนะคะ แต่เวลาถือไม่เคยหนักเลย เบามากๆไมเกรนไม่เรียกเลย แล้วหอมถูกใจสีฟ้านี้สุดๆเลยค่ะ น่ารักมากๆ ใครมีเสื้อผ้าสีสันใส่น้องเข้าไปนะคะ complete look สุดๆ และสำหรับใครที่กำลังหากระเป๋าเบาๆ ใส่ของได้เยอะ ไมเกรนไม่เรียก ต้องยกให้ Kipling รุ่นนี้แล้วค่ะ ต้องมีเลยนะ